สวัสดีครับ ผมนายชัยสิทธิ์จากบริษัท codemobiles นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ เกี่ยวกับเรื่องการโดนชาร์จนะครับ หรือพูดง่ายๆค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นกับเจ้าตัว Amazon Web Service นะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยผมรู้อยู่แล้วแหละมันจะมีการชาร์จนะครับ แต่ว่าพลาดไปนิดนึงนะครับ ตรงที่เขาเรียกว่าลืมที่จะเขาเรียกว่าลบอะไรบางอย่างทิ้งไปทำให้มันเกิดการชาร์จเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งก็คือโอเคแหละนะครับ ถ้าชาร์จเราใช้เนี่ยโอเค แต่พอดีมันเป็นสิ่งที่ผมไม่ได้ใช้โดนชาร์จเข้ามานะครับ ก็ไม่ได้เยอะมากมายนะครับ ระดับแค่ไม่กี่เหรียญนะครับ ก็มัน สาม สี่ ห้า เหรียญนะครับ ประมาณนั้นไม่ได้เยอะ ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีก็เลยจะมาแชร์ เบื้องต้นก่อนเนี่ยนะครับถ้าเกิดเราเคยใช้นะครับ แล้วเคยดูคลิปผมเกี่ยวกับเรื่องของการใช้เจ้าตัว Amazon Web Services นะครับ ก็พวก Elastic Beanstalk อ่า เอส สาม ที่เป็นพวก Static File นะครับ แล้วก็ อาร์ ดี เอส ก็คือ Relational Database นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับ Amazon เนี่ยเขาจะชาร์จหมดถ้าเราใช้เกินโควต้าที่มันมีฟรีเอาไว้ ซึ่งบางทีมันจะส่งเมลนี้ขึ้นมานะครับ แน่นอนคุณอาจจะทำการปิดนะครับ พูดง่ายคือปิดเซิร์ฟเวอร์นั้นทิ้งไป แล้วคุณคิดว่ามันจะไม่โดนชาร์จในเดือนถัดไปอะล่ะนะครับ แต่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่แน่นะครับ เรามาดูกันครับว่ามันจะเกิดเหตุการณ์นั้นได้ยังไงนะครับ เอาละเบื้องต้นก่อนนะครับ ผมได้รับเมลนี้นะครับ ผมก็เลยกดเข้าไปที่ระบบ Portal ของทาง AWS ของผมนะครับ แล้วก็มา section ที่เป็น Account ผมนะครับ แล้วก็ My Billing Dashboard มันก็จะโชว์เป็น summary ทำให้ผมตกใจว่า เอ๊ะ ทำไมยังมีค่าใช้จ่ายอยู่นะครับ ซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยผมจะสอนวิธีการที่จะเขาเรียกว่ามาดูกันว่า เอ๊ะ ค่าใช้จ่ายมันเกิดจากตรงไหนนะครับ แล้วก็มา section ตรงบริเวณนี้ครับ ก็รู้สึกจะเป็น ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นส่วนของ อ่า billing นะครับ ไอ้ตรง billing เนี่ยนะครับ ตรง bills นะครับ มันจะทำการเหมือนแจกแจงมาเลยว่ามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง ก็อย่างเดือนที่แล้วเนี่ยนะครับ ผมมีค่าใช้จ่ายประมาณสามเหรียญ อันนี้ผมเข้าใจอยู่ว่าผมใช้เกิน service นะครับ โดยปกติเวลาเราคลิกเข้าไปที่ตรงบริเวณ อ่า เขาเรียกว่าตรงพวกนี้นะครับ มันก็จะมีส่วนของเขาเรียกว่ารายละเอียดอยู่ คราวนี้มันมีรายละเอียดที่มันเขาเรียกว่าเกิน อย่างเช่นเนี่ย relational นะครับ relational database จะเห็นว่าตรงนี้เป็นศูนย์หมดเลย บางคนบอกแล้วมันมีทำไม คือมันมีฟรีให้ไง ตอนที่เรายังใช้โหมดฟรีอยู่เนี่ย ถ้าเกิดไม่เกินโควต้านะครับ เราคลิกเข้าไป ไม่เกินโควต้า มันก็จะมีลักษณะเขาเรียกว่าฟรีมันอยู่ประมาณห้ากิก ถ้าเราใช้ไม่เกินมันก็ไม่ชาร์จ แต่ถ้าเกิดเราใช้เกินมันก็ชาร์จ คราวนี้ไอ้ตรงนี้แหละที่เป็นตัว อาร์ ดี เอส เนี่ยนะครับ เข้าใจว่าผมน่าใช้เกิน มันก็ทำการแจกแจงมาเลยนะครับ แล้วก็มองหาไอ้ตรงส่วนที่มันเกินขึ้นมาแล้วแหละ ก็คือผมจะเกินในส่วนของการ backup นะครับ ตัว Database ซึ่งผมใช้เจ้าตัว Free Allocate เนี่ยมันเกิน ก็เลยมีการชาร์จขึ้นมา โอเคไหมนะครับ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยก็ผมก็ไม่ซีเรียสอะไรมากมาย ก็ ก็ดีในมีคลิปมาทำให้ดู แต่สำหรับคนที่อาจจะงงๆว่า เอ๊ะ ทำไมยังโดนชาร์จนะครับ บางทีเราคิดว่าเราลบทิ้งไปหมดแล้วไง นะครับ เราคิดว่าเราใช้ของฟรีของฟรีอยู่ แต่จริงๆแล้วบางทีเราใช้เกินโควต้ามันนะครับ หรือเราลบทิ้งไปหมดแล้ว แต่มันยังมีพื้นที่ที่มันต้องสำรองไว้สำหรับตัว backup นะครับ ซึ่งในกรณีนี้พวกนี้ก็ส่วนมากจะใช้เป็นลักษณะคือเกินเวลาที่มันให้มา ก็คือใช้เกินเวลานะครับ แต่พอมาอีกเดือนหนึ่งซึ่งก็คือเดือน June เดือนเนี้ยผมเข้าใจว่าผมอะทำการ terminate ทุกๆ service ปิดหมดละนะครับ เพราะว่าผมใช้สอนเสร็จละนะครับ แล้วก็ผมคงจะประเมินอีกทีว่าจะใช้ AWS หรือเปล่า ผมก็มาดู เอ๊ะทำไมมันมีค่าใช้จ่าย ผมก็ใช้ตัวนี้แหละในการส่อง แล้วก็ส่องให้ว่าที่มันมันโดนชาร์จ คลิกเข้าไป ก็เห็นว่า อ๋อ มันยังมีส่วนที่ชื่อว่า backup storage ครับ backup storage ก็คือเราไม่ได้ใช้ แต่ว่ามันก็ยังมีพื้นที่ที่มันใช้ในการ backup เอาล่ะ คราวนี้เราก็ต้องเคลียร์มัน ไม่งั้นเราก็จะโดนชาร์จเนี่ยไปเรื่อย ซึ่งมันไม่เยอะหรอก แต่ว่ามันอาจจะโดนค่าธรรมเนียมของบัตรเครดิตเนี่ยที่จะมีปัญหาได้นะครับ วิธีการก็มาที่ตรงบริเวณ services นะครับ แล้วก็อาจจะพิมพ์ในส่วนของ อาร์ ดี เอส นะครับ หรือจะกดจากตรงนี้ก็ได้ถ้ามันขึ้นมานะครับ ผมจะพิมพ์ตรงนี้แล้วกัน อาร์ ดี เอส นะครับ กดเข้าไป ใน อาร์ ดี เอส เนี่ยก็คือตัว Relational Database นะครับ Service นะครับ Storage มั้งนะครับ มันจะมี section หนึ่งที่ผมก็จะว่าน่าจะเป็น snapshot นะครับ มันจะเป็น section ที่ใช้ในการ backup นั่นแหละนะครับ ก็จะเห็นตรงนี้เต็มเลย ผมก็จะว่าที่ผมโดนชาร์จเนี่ยมันมาจากตรงนี้แหละ เพราะว่า database ผมไม่มีแล้ว เห็นไหมไม่มีแล้วนะครับ เนี่ย ผมลบลบทิ้งหมดแล้ว แต่ว่าไอ้ตรง snapshot เนี่ยมันยังมีอยู่ ฉะนั้นเนี่ยผมทำการคลิกตรงนี้ครับ แล้วก็เลือก action ครับ แล้วก็ delete snapshot ตรงเนี้ยทิ้ง เอาล่ะ ผมจะ delete มันทิ้งเลยนะครับ ชัวร์ให้เห็นกับตาเลยนะครับ ก็ delete ทิ้งหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีละนะครับมี backup อะไรอีกไหมนะครับ หลักๆน่าจะเป็นตัวนี้นะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลนี่คือวิธีการนะครับที่เราจะเขาเรียกว่าใช้ในการ track ว่าเออทำไมยังมีค่าใช้จ่ายอยู่นะครับ ก็ให้ทำการนะครับมาที่ไอ้ตรงเมนู bill นะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ แล้วก็ <coughs> แล้วก็กดที่ billing นะกดที่ bill นะครับ แล้วเนี่ยแล้วก็ลองทำการคลิกดูเพื่อดูค่าใช้จ่าย ซึ่งแน่นอนครับ ในเคสนี้มัน ศูนย์จุดหนึ่งสอง เดี๋ยวมันก็ทำการชาร์จบัตรเครดิตผมเข้ามา ซึ่ง <laughs> ค่าธรรมเนียมอาจจะเป็นร้อยเลยนะครับ ซึ่งอันนี้เราก็ป้องกันแล้วกันนะครับ เดือนหน้าก็หวังว่าคงจะไม่มี เพราะผมก็จะลบในส่วนของตัว backup ของผมออกไปแล้วนะครับ ก็คือผมไม่มีความจำเป็นต้อง backup นะครับ โอเคละในคลิปนี้คิดว่าเท่านี้ ถ้าเกิดคิดว่ามีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้กันนะครับสำหรับคนที่อยากจะอุดหนุนผมนะครับ ก็เพียงแค่เข้ามาเยี่ยมชมหลักสูตรของทางโค้ดหมด codemobiles นะครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท codemobiles ดอท คอม นะครับ มีอีกเรื่องหนึ่งครับที่ผมอยากจะขอความกรุณานะครับ ผมมีทำ channel อีก channel หนึ่งครับ เป็น channel ตัวซอฟต์แวร์ Product ผมเองนะครับ ที่ชื่อว่า พี โอ เอส พี โอ เอส หรือ POSPOS นะครับ เป็นระบบ Point of Sale ครับ พอดีผมต้องการยอด subscribe ที่หนึ่งหนึ่งพันนะครับ ก็ที่ผมศึกษาพวก AWS นะครับ จริงๆผมตอนนี้ผมทำหลายหลากหลายเลยเพื่อพร้อมที่จะสเกลระบบ POSPOS ผมให้มันไปอยู่บนเขาเรียกระบบที่มันสเกลได้ง่าย อย่างเช่น Amazon นั่นแหละนะครับ ก็นั่นคือสาเหตุหนึ่งที่ผมทำไมต้องมาลองเล่น Amazon ดูนะครับ ก็พอดีไอ้ตรงเนี้ยผมต้องการยอด subscribe ให้มันเกิน หนึ่งพัน นะครับ เพราะอะไร เพราะว่าผมต้องการทำพวก associate link นะครับ คือทำให้เวลาที่ผมโปรโมท YouTube ไอ้ตัวนี้ไปเนี่ย มันสามารถมีการแนบลิงก์กลับมาที่เว็บไซต์ของทาง POSPOS ของผมได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเว็บไซต์หลักของระบบ Point of Sale นะครับ เอาละในคลิปนี้คงเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ